เก็บขวดไปทำอะไร เก็บขวดไปขายเหรอ แลกอาหารหมาเหรอ ฮะ ฮะ เก็บขวดไปขายแลกอาหารหมาเหรอ ฮะ ทำไม ฮะ อ้าวอ้าวพัง พัง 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 ฮะ ทำไมอย่างนั้น นี่ก่อนมาคุยกันก่อน เอาไปทำอะไรขวดอะมานี่ มาหาแม่ก่อน เก็บมาให้แม่ก่อนขวดอะเอามาให้แม่ เอามาให้แม่ก่อนมาทางนี้ มาหาแม่ทางนี้ เอามาให้แม่ทางนี้ ขอ ก่อน ขอได้ไหมคะ ขอได้ไหม ขอนะ แม่ขอนะ ขอหน้า ขอหน้า ขอได้ไหม <laughs> ให้ไหมเนี่ย ให้ไหม ให้หรือเปล่า ทำไมอ่ะ ทำไมจะหนีไปทางนู้นน่ะ มาขอก่อน ขอขวดก่อน ขอขวด ขอขวดใส่น้ำ ขอขวดใส่น้ำให้หนูได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ขอขวดใส่น้ำให้หนูได้ไหม ไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ ทำไมจะต้องไปเอาตรงนู้นด้วยหรอ ไปถึงตรงนู้นแล้วให้แม่นะ อ่ะแม่ตามไปนะ อ่ะมา อ่ะ ต้องมาให้ตรงนี้ อ่ะ เห็นปะวางลงไปเลย คือได้รางวัลไง โอ้ยทุกอย่างมีมูลค่า มีเป็นรางวัลยิ้มแฉ่ง ยิ้มแฉ่ง มูลค่ามีรางวัล อ่ะรางวัลหนึ่งชิ้น โอ้ยลูกหมานี่ อ่ะให้อีกชิ้น <laughs> รางวัลเก็บขวดน้ำใส่กรอกน้ำใส่ขวดตัวเองด้วยนะ ใส่ขวดให้มันกินด้วยนะ โอ้โห โอเค โอเค แม่ไปกรอกน้ำก่อน